สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวอาเซียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวอินโดนีเซียและก็ชาวเวียดนาม หลังจากที่พวกเขานั้นได้ทราบข่าวว่าทีมชาติไทยชุด U15 ที่นำทัพโดยเอ็กโคโนได้มีโอกาสบินไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่ประเทศสเปน ระหว่างวันที่ 31 มีนาคม ถึง 15 เมษายน และจะได้ลงเล่นเกมอุ่นเครื่อง 4 แมตช์กับทีม U15 ของบาร์เซโลนา กิโรนา แอตเลติโก มาดริด และก็เลกาเนสด้วย ซึ่งจากตรงนี้แฟนฟุตบอลชาวอาเซียนเขาได้ทราบข่าวนี้แล้วจะมีมุมมองอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นจากพวกเขากันดูเลยครับ โดยแฟนบอลท่านแรกที่เป็นชาวอินโดนีเซียนั้นได้มากล่าวว่าไทยมีการเตรียมทีมแล้ว แต่ว่าอินโดนีเซียของเรายังไม่มีการเตรียมอะไรเลย ยังไม่มีแม้กระทั่งการมองหาผู้เล่นด้วยซ้ำส่วนท่านถัดมานั้นก็ได้มากล่าวต่อไปอีกว่า ความแตกต่างของสมาคมฟุตบอลของไทยและก็อินโดนีเซียก็คือ พวกเขาวางแผนได้รวดเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และก็ลงมือกระทำในเวลาอันเหมาะสม ส่วนชาวอินโดท่านต่อมานี่ก็ได้มองว่า ไทยในตอนนี้ได้โฟกัสไปที่ฟุตบอลระดับเอเชียในทุกๆรุ่นอายุแล้ว ส่วนท่านต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเสริมว่าโค้ชของทีมชาติไทยเองก็ยังเป็นโค้ชชาวต่างชาติอีกด้วยนะ ส่วนชาวอินโดท่านต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ว่า ไทยเริ่มมีโปรแกรมทางด้านการพัฒนาทางด้านกายภาพแล้ว ดังนั้นผมจะไม่ประหลาดใจเลยถ้าหลังจากนี้อีก 5 ปี ผู้เล่นไทยจะสูงใหญ่และก็แข็งแกร่ง ในตอนนี้ร่างกายของผู้เล่นไทยดูแตกต่างจากเมื่อ 10 ปีก่อน ซึ่งจากตรงนี้แฟนบอลท่านถัดมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมอีกว่า นอกจากประเทศไทย เวียดนามและก็มาเลเซียแล้ว ก็ยังมีสิงคโปร์ที่ประยุกต์ใช้วิทยาศาสตร์ทางการกีฬาด้วย มาต่อกันที่แฟนบอลชาวเวียดนามท่านต่อมาที่ได้มาแสดงมุมมองต่อการเดินทางไปสเปนของทีมชาติไทยชุด U15 ในครั้งนี้ว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่ดี ส่วนชาวเวียดนามท่านต่อมานี่ได้มองว่า พวกเขาเอาผู้เล่นไปฝึกกับสโมสรอาชีพที่โด่งดัง แต่ว่าเวียดนามของเราคิดลึกไปกว่านั้น ด้วยการเอาการฝึกซ้อมและก็ผู้เชี่ยวชาญจากยุโรปมาที่เวียดนาม ส่วนท่านต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมไปอีกว่า เวียดนามเริ่มต้นด้วยการมีความสำเร็จ แต่ถ้าเราไม่ลงทุนอย่างต่อเนื่องมันก็ยากที่จะพูด ถ้าคุณต้องการที่จะไปถึงระดับทวีป ทุกชาติในอาเซียนจำเป็นที่จะต้องทำงานกันอย่างหนัก ไม่ใช่แค่ในเวลาเพียง 1 ปีเท่านั้น แต่เป็น 10 ปีหรือเป็น100 ปี ส่วนแฟนบอลในลำดับต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ว่า ผมเสียใจกับวงการฟุตบอลเวียดนาม แค่หวังว่าเศรษฐกิจมันจะดีขึ้นแล้วฟุตบอลมันจะแข็งแกร่งขึ้น ผมหวังว่าศูนย์ฝึกเยาวชนของเราจะมีการลงทุนในเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬา เพราะถ้าในภาพข่าวนั้นมันคือทีมชาติไทยชุด U15 ผมมองว่าพวกเขามีการฟิตเนสที่ดี เช่นเดียวกับท่านต่อมาที่ก็ได้มากล่าวเช่นเดียวกันว่า เด็กไทยพวกนี้มีรูปร่างที่ดีมาก ในขณะที่แฟนบอลท่านต่อมานี่ได้มากล่าวว่า ผมเห็นผู้เล่นไทยไปเรียนรู้ในต่างแดนกันอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าไม่เห็นถึงประสิทธิภาพ ซึ่งจากตรงนี้ท่านต่อมาก็เลยได้มาคอมเมนต์ว่า ถ้าคุณไปเรียนรู้ด้วยการลงเล่น 2-3 เกมแล้วยกระดับได้ทั้งรุ่น ทีมอย่างฮองอันยาลายก็คงจะกลายเป็นแชมป์ ACL ได้นานแล้วล่ะ ส่วนท่านต่อมานี่ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ถ้าพูดถึงการฝึกนักเตะเยาวชนแล้ว มันต้องกล่าวถึงดอร์ทมุนด์นะ ส่วนแฟนบอลท่านต่อมาได้มาแสดงมุมมองต่อการไปฝึกซ้อมในประเทศสเปนของทีมชาติไทยชุดนี้ว่า ผมคิดว่ามันไม่ใช่อะไรที่มันเหมาะสม ดูตัวอย่างทีมชาติจีนที่ไปเรียนรู้ที่นั่นสิ ซึ่งก็เช่นเดียวกันกับท่านถัดมาที่ก็ได้มากล่าวว่าดูทีมชุด U19 ของจีนที่ก็ไปเรียนรู้ที่นั่นด้วย มันเป็นอย่างไรล่ะ คุณก็รู้ได้ด้วยตัวเองนะ แต่ว่าแฟนบอลท่านต่อมานี่กลับได้มองว่า ผมคิดว่านี่มันเป็นหนทางที่ถูกต้องของไทย ส่วนชาวเวียดนามท่านต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ให้ข้อมูลว่า ในเดือนกันยายนปี 2019 นี้ทีมชุด U13 ของเวียดนามก็จะไปเล่นในรายการเลนนาร์ดโยฮันสันโทรฟี่ที่จะได้เจอทีมอย่างแอตเลติโกมาดริด กาลาตาซาราย ราปิดเวียนนา อินเตอร์มิลาน PAOK และก็อีกหลายทีมในยุโรป ในขณะที่ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมานี่ก็ได้มาให้ข้อมูลด้วยเช่นกันว่า เดือนที่ผ่านมานี้ทีมชาติอินโดนีเซียชุด U17 ก็ได้ไปเล่นกับอาร์เซนอลชุด U17 เชลซีชุด U17 ดังนั้นอย่าได้มองข้ามเรา เราสามารถชนะควีนส์ปาร์คและก็แบล็กเบิร์น 4-0 อย่าไปโฟกัสที่ทีมชาติไทยกันให้มากนัก ซึ่งจากตรงนี้แฟนบอลท่านต่อมาก็เลยได้มาแสดงมุมมองว่า อินโดนีเซียเองก็มีการลงทุนที่มากมาย แต่ว่าไม่ได้รับอะไรกลับมาเลย ส่วนชาวเวียดนามท่านต่อมานี่ได้มีความคิดเห็นต่อการเดินทางไปสเปนของเด็กไทยเราในชุดนี้ว่า มันจะต้องมีความสำเร็จแม้ว่าจะช้าหน่อย แต่แน่นอนว่าไทยจะต้องมีอนาคตที่ดีกว่าเรา แต่จากตรงนี้แฟนบอลจากชาติเดียวกันก็ได้มาโต้แย้งครับว่า ไปเล่นเกมกระชับมิตร 4 เกมในรุ่น U15 แล้วจะกลายเป็นความสำเร็จของทั้ง1 เจเนเรชันได้เลยเหรอส่วนแฟนบอลท่านต่อมานี่ก็ได้มากล่าวว่า ฉันคิดว่าในแต่ละนัดไทยคงโดนไม่ต่ำกว่า 6 ประตู มาที่ความคิดเห็นของแฟนลูกหนังท่านสุดท้ายที่เขาได้มาแสดงมุมมองต่อไทยเราว่า พวกเขาทำแบบนี้กันมาหลายปีแล้ว แต่ว่าพวกเขาก็ยังไม่หลุดพ้นจากอาเซียน ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองจากแฟนลูกหนังชาวต่างชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวเวียดนามและก็ชาวอินโดนีเซียที่มีต่อการเดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่ประเทศสเปนของเจ้าหนูทีมชาติไทยชุด U15 ที่ผมได้เก็บมาฝากกันเป็นเกร็ดลูกหนังเล็กๆน้อยๆในวันนี้ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ